สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 19 กันยายน 2564 ครับ ผมนคร ตะลอนทัวร์นะครับพร้อมกับยายติ๊กนะครับมื้อนี้เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่คือถนนทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ จากจังหวัดขอนแก่นมากาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งอยู่ นะครับ เพื่อที่กลับไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ นะครับ ผมสีบ่เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมสีลัด ไปทางนี่ครับเขื่อนลำปาว นะครับ เป็นถนนหมายเลข 2416 นะครับ จาก บริเวณนี้เรียกว่าบริเวณปากทางเขื่อนลำปาวนะครับ ปากทางเขาเขื่อนลำปาว นี่ครับป้ายเขื่อนลำปาว นะครับ บริเวณนี้ก็สิมีไฟแดงนะครับ เปลี่ยนไฟแดง เรียกว่าไฟแดงปากทางเขื่อนลำปาวนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านอาหารหลายๆหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะ ร้านอาหารเกี่ยวกับ พวกลาบ ต้มก้อยนะครับ หม่ำใส่กรอกนี่มีเยอะครับอยู่นี่บริเวณ ปากทางเขาเขื่อนลำปาวนี่ครับไฟแดงนะครับเดี๋ยวนี้เป็นไฟเขียว แต่ว่าผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนน 2416 นะครับ ถนนทางหลวงหมายเลข 2416 นี่ครับร้าน ขายลาบขายก้อยนะครับ อยู่ข้างถนน ด้านนี้ก็สิเป็นโรงเรียน ลำปาววิทยาคมนะครับ นี่ครับ ถนนทางหลวงหมายเลข 2416 นะครับ ช่วงนี้ นะครับสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับเป็นทางสี่เลนนะครับ แต่ว่าบ่มีเกาะกลางถนนบ้านแรกก็สิแม่นบ้านป่าแดงนะครับ นี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวเขื่อนลำปาว ป้ายยังไงนะครับ ด้านนี้ก็สิเป็น โรงเรียนการศึกษาพิเศษนะครับนี่ โรงเรียนการศึกษาพิเศษสำหรับ เด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายนะครับ นี่ครับรั้วสีม่วง โรงเรียน ปัญญานุกูลนะครับ เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษนะครับ โรงเรียนปัญญานุกูลกาฬสินธุ์นี่บ้านแรกสิพาพี่น้อง เห็นอยู่ข้างทางนี่อันนี้เรียกว่าบ้านป่าแดงนะครับ บ้านป่าแดงนะครับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบ้านที่ ถนน2416นี่ตัดผ่านอันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแดงนะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแดง นะครับ จากบ้านป่าแดงมาก็สิเป็นบ้านดงเข่งนะครับ นี่เป็นบ้านดงเข่ง แต่ว่าบ้านดงเข่งนี่ ก็สิเลี้ยวเข้าไปยักน้อยครับเลี้ยวขวาเข้าไป นะครับ อันนี้ยังเป็นบ้านป่าแดงอยู่ครับนี่ป่าแดงดงเข่งนี่อยู่ติดกันนะครับ นี่ครับชุมชนบ้านป่าแดงนะครับอยู่ซ้ายมือผมเป็นบ้านป่าแดง นะครับอยู่ขวามือนี่สิเป็นบ้านดงเข่งนะครับ ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้เป็นวัดบ้านป่าแดงนะครับนี่ครับ วัดบ้านป่าแดง นะครับ บ้านดงเข่งตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถนน2416นี่ก็สิแยกจากถนนหมายเลข12ที่วิ่งมาจากขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ 2416แยกไปเขื่อนลำปาวนะครับ เขื่อนลำปาวเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ด้านนี้ก็สิเป็น สระน้ำขนาดใหญ่นะครับ หนองเขื่อนสวนสาธารณะหนองเขื่อนบ้านดงเข่งครับ สวนสาธารณะหนองเขื่อน อาจจะได้ยินเสียงหลานนะครับเพิ่นเห็นหลานมานำนะครับนั่งช่องหลังกับยายเพิ่น นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ได้เข้าบ้านหนองขามนะครับนี่ บ้านหนองขามกับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือเลี้ยวไปบ้านหนองขามนะครับ บ้านอยู่ติดคลองส่งน้ำมาจากเขื่อนลำปาวโรงเรียนบ้านหนองขาม ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมสิพาพี่น้อง ตรงไปเขื่อนลำปาวนะครับ อีก23 กิโลนะครับ จากปากทางเขื่อนเข้าไปถึงเขื่อนลำปาว26 กิโลนะครับเขาด้านนี้26 กิโล ยายติ๊กมากับหลานนอนหลับแล้วครับ อันนี้เป็นบ้านโน่นนาคนะครับนี่ นะครับบ้านโน่นนาค นี่ครับมาถึงนี่ก็เป็นบ้านโคกค่ำนะครับนี่ บ้านโคกคำ บ้านใหญ่เติบพอเข้าไปทางในแต่ว่าด้านอยู่ถนนนี่ก็ ถือว่าเป็นบ้านที่เจริญนะครับ บ้านโคกคำ นะครับบ้านหลังสวยๆ บ้านหลังนี้ครับ
บ้านไส้ทอง
ราคาหลายล้านบาท ตั้งอยู่ถนน
บ้านทรงไทย ว่ามันเป็นบ้านโคกค่ำ
อำเภอย่างตลาดนะครับนี่เป็นอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ทางเขาเขื่อนลำปาว เขื่อนลำปาวก็ไปได้ หลายทางครับ ตำบลบัวบานนะครับนี่เป็นสำนักงานเทศบาลตำบลบัวบานนะครับ นี่ครับสำนักงานเทศบาลตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ตอนนี้อันนี้ที่พักคอย
อันนี้เป็นบ้าน โคกค่ำบ้านโคกใหญ่นะครับ เข้าไปอีกก็เป็นบ้านโคกใหญ่ โอ้เจริญครับมีความเจริญ นะครับตำบลบัวบานอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จะได้ยินเสียงหลานนะครับหลานหน่อยนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยครับยายเพิ่น วันนี้ยายติ๊กคือบ่เว้าหยังวันนี้
ง่วง
นี่ครับโอ้ยต่อไปนี่สิเป็นนั่น สิเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งหลายเลยครับต่อไปนี่ตำบลบัวบานนี่ครับ
กุ้งก้ามกรามเนี่ย กุ้งก้ามกราม
เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ เลี้ยงมีบ่อกุ้งแล้วก็สิมีร้านอาหารนะครับบริการ
ร้านกุ้งเผา
นักท่องเที่ยวไปนํเป็น บริการกุ้งเผานะครับปลาเผามีหมดนะครับ ได้ทุกแนว แล้วหลักๆคือเป็นกุ้งนะครับ เอาพี่น้องอยากกินกุ้งกันมาเลยครับ ข้างเขาเขื่อนลำปาวนะครับ เลี้ยว ซ้ายสามารถจากขอนแก่นก็เลี้ยวซ้ายนะครับ สามารถจากกาฬสินธุ์ก็เลี้ยวขวา เข้ามาเลยครับ จากปากทางเขื่อนลำปาวเข้ามาก็จะเห็น บ่อเลี้ยงกุ้งเยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นบ้านดอนอุดมนะครับบ้านดอนอุดมก็เริ่มเลี้ยงกุ้งแล้วครับ เป็นบ่อกุ้งที่มีร้านอาหาร บริการหลายนะครับ นี่ครับ บ้านดอนอุดมครับ ตำบลบัวบานอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ทำนาเป็นหลัก
อาชีพหลักก็คือการทำนานะครับ
ชีพล่อง
อาชีพรองมากก็เลี้ยงกุ้งก้ามกราม
เลี้ยงปลาด้วยปลานิล
เลี้ยงปลาด้วยนะครับปลานิ่น นี่ครับเริ่มจะเห็นบ่อกุ้งแล้วครับนี่ครับ นี่ครับเป็นบ่อกุ้ง นี่ครับบ่อกุ้งสิเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ
ทำนา
จากบ้านดอนอุดมมากเลยสิเป็นบ้านค่ำแมด นะครับยังเป็นตำบลบัวบานนะครับนี่กุ้งสด มะลิงามกุ้งสดถูก สิมีร้านอาหารร้านหนึ่งครับที่เห็นประจำเลยนี่นะครับ นี่ครับร้านสุมัญญากุ้งเผานี่ครับ สุมัญญากุ้งเผานี่ครับรถหลายๆนี่ ถือว่าเป็นร้านที่เปิดตลอดนะครับอยากกินกุ้งเผายามใดมาเลยครับสุมัญญากุ้งเผา อันนี้เป็นคลองส่งน้ำมาจากเขื่อนลำปาวข้ามคลองนะครับ บ้าน ค่ำขันอาสาครับบ้านนี้ บ้านค่ำแม่นแล้วก็บ้านค่ำขันอาสา อันนี้เป็นโรงเรียนครับเห็นป้าย นี่ครับบ้านคำขันอาสา อันนี้เป็นโรงเรียน บ้านคำแมดพิทยาสันนะครับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะยุบไปแล้วก็ได้นะครับ ผมกำลังวิ่งอยู่ ถนนทางหลวงหมายเลข 2416 จากปากทางเขื่อนลำปาวนะครับเข้าไปยังเขื่อนลำปาว นะครับประมาณ26 กิโลนะครับ พาพี่น้องเบิ่งสองข้างทางเอาสิเป็นยังไงนะครับตามผมนะครับนครตะลอนทัวร์ กับยายตีนะครับเมื่อนี้มากับหลานนั่งข้างหลังนะครับ ยากหลานเมื่อนี้ บ่เว้าหยังเลย <laughs> อันนี้เป็นปลาต้นแดงนะครับเรียกว่าปลาเบญจพรรณเนาะ
เป็นตาเฮ็ดหลายแท้
โอ้ปลาเห็ดนะครับครับนี่ปลาเห็ดเลยครับนี่เห็ด ละโงกเห็ด
สมัยยังน้อยมากดิ
โอ้มาหาเห็ดแถวพี่แล้ว
ใกล้บ้าน
นะครับมาหาเห็ด
เหมารถมาหาเห็ด
เห็ดหลายครับแถวหมดนี้ อันนี้เป็นป่าที่เป็นยังเป็น ป่าหลวงอยู่ครับ นะครับนี่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับบ่ให้ประชาชนเขามาทำกิน ครับถือว่าเป็นป่าสาธารณะ นะครับแต่สามารถที่เขามาหาเห็ด มาหาของป่าได้ครับ ของป่าที่มีหลายก็เห็ดเลยครับอยู่นี่ <laughs> ร้านหน่อยครับร้านหน่อย สุนัขคนนี้ โอ้มานอนตามทางกัน
มาเจ้าของ
<laughs> บนหลีกเลย
เจ้าถิ่น
หมานี่มักนอนถนนเลยครับ
คนนอก
พวกไอ้หลีกรถนอนถนนรถต้องหลีกเอาครับ เพราะว่ากัน ระมัดระวังครับบ่ว่าสัตว์บ่ว่าหยังก็ น่าสงสารทั้งหมดเลยครับ ต้องลบๆออกครับ ผู้ขับรถ สัตว์อาจสิบ่รู้จัก อีหยังนะครับเห็นถนนก็นอนอยู่เลย
ว่างด้วย
พี่น้องมาจากขอนแก่นที่เขาเที่ยวเขื่อนลำปาวก็ เลี้ยวเข้ามาเส้นนี้เลยครับนี่26 กิโล สิได้เที่ยวหลายครับสิได้เที่ยวตั้งแต่หน้าเขื่อน ตั้งแต่คูเขื่อนขึ้นไปจนฮอดโอ้กับสะพานเทพสุดา เที่ยวยาวเลยครับมาเส้นนี้ งานก่อสร้างข้างหน้าโปรดระมัดระวังกำลังเทซีเมนต์ครับเนี่ย แสดงว่าถนนชำรุด โอ้กำลังทำถนนครับ โอ้เห็ดคลองส่งน้ำบริเวณนี้ น้ำสิ ไหลพาถนนลงไปทางขวามือไปเลยครับนี่เฮ็ดถนนขาด นะครับเพิ่นก็เลยเฮ็ดร่องน้ำขนาดใหญ่เลยนี่ครับ เป็นร่องน้ำขนาดใหญ่เลยกำลังก่อสร้างอยู่ครับนี่โอ้เป็นคลองขนาดใหญ่ นะครับเพื่อสิระบายน้ำบ่ให้น้ำนี่ ไหลข้ามถนนนะครับ นี่ก็กำลังขุด โอ้น้ำไหลข้ามถนนนี่ถนนลาดยางขาดหมดแล้วครับ กำลังก่อสร้างครับช่วงนี้
เก็บเห็ดตัวนี้ โอ้
โอ้นี่เป็นโรงงานนะครับโรงงานอย่างน้อยนี่ครับ ตำบลบัวบานสิเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเลี้ยงปลานิ่นหลายๆครับ ปลานิ่นปลา ทับทิม ปั๊มน้ำมันครับ ปั๊มน้ำมัน โอ้หม่ำ มันบ่แม่นเอาห้างนกก็นึกว่าหม่ำ นี่ครับป้ายบอก เขื่อนลำปาวพิพิธภัณฑ์สิรินธรพระพุทธไสยาสน์ภูข้าว อันนี้สิเขาบ้านแจนะครับนี่ บ้านแจ บ้านแจนี่สิเป็นตำบลนาเชือกนะครับนี่ นะครับมาตรงนี้บ้านแจตำบลนาเชือกอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เขาเขตตำบลนาเชือกครับ อันนี้เป็น หน่วย พึ่งแดงหน่วยกู้ภัยพึ่งแดง เป็นบ่อกุ้งนะครับ นี่ก็สิเป็นร้านอาหารร้านกุ้งนะครับ กุ้งเผา กุ้งเผาป่าเผา นะครับร้านใหญ่เติบด้วยครับนี่ โอ้เขียนชื่ออ่านยากจักหน่อยครับ กุ้งสดกุ้งแม่น้ำ อ่านบ่ทันอ่ะ กุ้งสดกุ้งแม่น้ำสุขใจครัวสุขใจนะครับโอ้ ครัวสุขใจ ถ้าแยกนี่ไปอำเภอห้วยเม็กก็ได้นะครับนี่ นะครับแยกตรงนี้เนี่ยจะเข้าไปอำเภอห้วยเม็กก็ได้ครับไปบ้านกุดโดนนะครับอำเภอห้วยเม็ก โอ้วัดนี้มีพระอยู่กลางน้ำน่าสนใจอยู่นะนี่ นี่ครับคลองส่งน้ำอยู่ขวามือเป็นคลองขนาดใหญ่ คลองส่งน้ำจากเขื่อนลำปาวนะครับ ทำการเกษตรได้ตลอดปี นี่ครับสังเกตเบิ่งเขาเขียวงามนะครับนี่ เพราะว่ามีน้ำตลอดปีนะครับบ่แล้งครับ ไม่แล้ง โอ้มอเตอร์ไซค์ใหญ่ครับ โอ้แล่นเร็วเสียงดังพร้อม125คัน อีกคันหนึ่งอยู่หลัง แม่นบ่แม่นนี่เป็นคลองส่งน้ำครับ อันนี้ก็สิเป็นระบบคลองส่งน้ำที่ข้ามห้วยนะครับนี่ ครับข้ามห้วย นะครับอาคารสะพานน้ำข้ามห้วย นี่ครับเป็นคลองมาจากเขื่อนลำปาว ซ่อมแอร์ไดนาโมหม้อน้ำ ตำบลนาเชือกครับตอนที่ผมอยู่นี่ครับ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ล้างอัดฉีด หอยมีเหมือนตัวนี้เนาะ จะเข้าเขื่อนลำปาวแล้วครับอีกบ่กี่กิโล
ว่าง่วงบ่ลูกบ่ลูกว่าเป็นคนง่ายแล้ว ง่วงแล้วมันว่าง่วงยัง ง่วงหรือยังกินนมไหม นมไหม
รถ ลังมาจากเขื่อนลำปาวครับรถนั่งท่องเที่ยวได้เลยครับ วันนี้วันอาทิตย์ อันนี้บ้านนาเชือกนะครับบ้านนาเชือกตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบ้านที่ใหญ่ครับเป็นตำบล บ้านนาเชือก เขตชุมชนลดความเร็ว เขตโรงเรียน เรียน50เขตโรงเรียนนะครับ อันนี้ยังเป็นบ้านหน้าเชือกเลยครับนี่ นะครับมีปั๊มน้ำมันพีที่ นะครับ บ้านหน้าเชือกส่วนที่ขยายมาอยู่ถนนนะครับขยายมาอยู่ถนนนะครับ นี่ครับเขาเนี่ยก็คือบ้านหน้าเชือกนะครับนี่เข้าไปนี่ นะครับมีหน้าเชือกใต้หน้าเชือกเหนือ โอ้เป็นตลาดนัดวะนี่ ตลาดนัดนะครับนี่ เป็นตลาดนัด ชุมชนครับ นี่ครับ แสนบ้านแสนสำล้าน นะครับจากหน้าเชือกมาจะเป็นบ้านแสนสำล้านนะครับ เลี้ยงกุ้งหลายครับบริเวณนี้พี่น้องอยากกินกุ้งมาเลยครับ เวลามาเขื่อนลำปาวนะครับมาแวะ บ้านนาเชือก ร้านอาหารหลายครับเกี่ยวกับกุ้งเผาปลาเผา นี่ครับที่พักก็มีครับนี่เป็นที่พักนะครับห้องพักปอป่าน ก่อนที่เขาเขื่อนลำปาวนะครับ พี่น้องมาเที่ยวเขื่อนลำปาวที่พักบ่ต้องห่วงครับ มี เพียบพร้อม ถนนก็ดีครับสองเลนอยู่ครับแต่ว่าเป็นถนนที่ดี จากบ้านนาเชือกมาก็สิเป็นบ้านท่าเรือครับเนี่ยบ้านท่าเรือนี่ติดเขื่อนลำปาว นะครับอยู่เขื่อนลำปาวนะครับเป็นเริ่มเขื่อนลำปาวเลยครับบ้านท่าเรือ บ้านท่าเรือนี่เป็นบ้านที่ อยู่อำเภอยางตลาดนะครับที่ติดเขื่อนลำปาว บางคนว่าอำเภอยางตลาดนี่
ง่วง ง่วงยัง
ติดเขื่อนลำปาวบ่
ง่วงนอน
ติดอยู่ด้วยครับนี่ครับนี่ครับบ้านท่าเรือ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สิติดเขื่อนลำปาวนะครับ เขตอำเภอยางตลาดสิมีส่วนติดเขื่อนลำปาวอยู่ด้วยครับ อยู่บริเวณบ้านท่าเรือแล้วก็มีหลายบ้านครับที่ขึ้นไปอีก
เนี่ย
เพราะว่าเขื่อนลำปาวจะเป็นเขื่อนที่กว้างแล้วก็ยาวนะครับ แง่เข้าไปทุกซอกทุกมุม นะครับที่มี แม่น้ำหลังจาก ตัน กั้นเขื่อนแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ้านท่าเรือนะครับ บ้านท่าเรือนี่อาชีพก็ทำไร่ทำนาแต่อาชีพหนึ่งคือการหาป่านะครับจากเขื่อนลำปาว นะครับมาขึ้นอยู่ท่าป่าผมก็เคยไปเบิ่งอยู่ครับนี่ บ้านท่าเรือผมยังเพื่อพี่น้องอยู่ถนนทางหลวงหมายเลข2416นะครับ เริ่มแยกออกจากถนนหมายเลข22บริเวณปากทางเขื่อนลำปาวนะครับ เข้ามายังเขื่อนลำปาว26กิโลครับนี่ถึงแล้วครับเขื่อนลำปาว อันนี้ถือว่าเข้าเขตเขื่อนลำปาวแล้วครับ หาดดอกเกตตรงไปอีกน้อยเดียวก็เป็นหาดดอกเกตนะครับพี่น้องมา26กิโลฮอดแล้วครับ เขื่อนลำปาวนะครับมองเห็นคู่เขื่อนแล้วครับอยู่ทางหน้า ถึงแล้วครับเขื่อนลำปาวนะครับที่เป็นแดงๆทั้งหน้านะคู่เขื่อน นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าไปหาดดอกเกตได้ครับนี่ครับ นี่ครับหาดดอกเกตนี่ครับเลี้ยวเข้าไปเลยครับมองจอดรถหลายนะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นคู่เขื่อน นะครับเดี๋ยวผมจะเลาะไปทางพี่ นะครับสิไปจุดชมวิว นะครับ แต่ว่าผมบ่ขึ้นไปแล้วครับเพราะว่าผมขึ้นไป หลายเที่ยแล้วนี่ที่ขึ้นไปว่าได้
บ่ขึ้นไปละขับแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนลำปาว ฮอดแล้วครับรีวิวมาจากถนน หมายเลขที่2ปากทางเขื่อนลำปาวนะครับ26กิโล นี่ครับอันนี้เป็นจุด จอดรถขึ้นไปชมคู่เขื่อนนาเขื่อนครับบริเวณนี้ นะครับเรียกว่าจุดชมวิวนะครับ ก็จะเห็นอาคาร บังคับน้ำนะครับสปินเวย์นะครับนี่อาคารฝายน้ำล้นนี่ครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลำน้ำนะครับเป็นลำน้ำเปล่าลำน้ำพัน นะครับ นี่ครับเป็นสะพานข้าม นี่ครับจุดชมวิวอยู่นี่ครับจะเลี้ยวรถเข้าไปขึ้นไปก็จะเป็นจุดชมวิวหน้าเขื่อนลำปาวนะครับ
อู้รถจอดหลายจ้ะ
หน้าเขื่อนลำปาวก็สิมีป้ายพญานาคนะครับผมกับทายพี่น้อง
นักท่องเที่ยวหลาย รถจอดเยอะเลย
เบิ่งหลายเทื่อแล้วครับขึ้นไปนี่แล้วครับนี่ใกล้ๆพี่น้องมากก็ขึ้นไปเลยครับ
รถจอดเป็นสิบสิบคันเลยนะ
วันอาทิตย์เด้
แสดงว่าคนเยอะ
นี่ครับกำลังเลาะหน้าเขื่อนลำปาวด้วยครับนี่ เรือโบราณ นี่เลี้ยวขวาก็สิเข้าไป มีหม่องจุดท่องเที่ยวหลายครับ นี่ครับคู่เขื่อนที่เหลียวเห็นอยู่ครับคู่เขื่อนหรือสันเขื่อนลำปาว ยาว 7.8 กิโลเมตร นะครับ เป็นเขื่อนดินนะครับที่มีความยาว เกือบ8 กิโลครับ หาดนั่นก็ติ
หาดแม่ยางจ้ะ
นี่ครับนี่คือสันเขื่อนลำปาวหรือคู่เขื่อนนะครับนี่ อันนี้เป็นทางเขาน้ำตกครับด้านขวามือนี่
หาดแม่ยาง
หาดแม่ยางนะครับโอ้คนหลายครับเที่ยวหลายหาดแม่ยาง นะครับไปทำอาหารกินไปเบื้องน้ำเล่นน้ำนี่โอ้สวยงามเลยนี่นะครับ สันเขื่อนลำปาว นี่ครับสันเขื่อน
สปินเวย์ร้านค้าเยอะมากเลย
บริเวณนี้เอิ่นว่าสปินเวย์หรือหู้ผันน้ำนะครับ หู้ปล่อยน้ำนะครับนี่
ร้าน
ในร้านหลายครับเป็นร้านปลาเผากุ้งเผามีหมดอาหารทุกชนิดครับ
โอ้นักท่องเที่ยวหลายขนาดนี้
วันอาทิตย์สิหลายครับโอ้หลายหลายครับพี่น้องอยาก
วันอาทิตย์ โอ้
กินกุ้งเผาปลาเผามาเลยครับนี่
นี่แล้วคนลงเล่นน้ำหลายเลย
ครับเป็นเขาเรียกว่าจุด รูผันน้ำหรือสปินเวย์นะครับ นี่ครับรถหลายครับร้านอาหารก็หลายครับ เอามาเลยครับนี่ยังเปิดบริการอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำอีกสายหนึ่งนะครับนี่ครับ คลองขนาดใหญ่ เป็นคลองอีก
โอ้ทุกคนมาซื้อเหใช่ไหม
บ่หลายบ่
คนมาวานเหจ้ะ
มาตรงนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็สิเป็นสวนสะอ่อนนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่ง นะครับก็สิมีสัตว์ต่างๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับพวกนก พวกสัตว์ ยังมีให้เบิ่งครับมีร้านอาหารจำหน่ายนำ นะครับเรียกว่าสวนสะอ่อน นะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสวนสะออนนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่ง พี่น้องมาเที่ยวเขื่อนลำปาวครับ เขาเบิ้งได้เลยครับนี่ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม นครตะลอนทัวร์พร้อมกับยายติ๊กนะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ่ได้หันไปหายายติ๊กเลย
อากาศเย็นง่วงนอน